กตาปัตติวารที่ 2 ปาราชิกกัณฑ์ คำถามและคำตอบอาบัติปาราชิก ถามว่าภิกษุณีผู้กำหนัดยินดีการเคล้าคลึงด้วยกายของบุรุษบุคคลผู้กำหนัดต้องอาบัติเท่าไหร่ ตอบว่า ภิกษุณีผู้กำหนัดยินดีการเคล้าคลึงด้วยกายของบุรุษบุคคลผู้กำหนัดต้องอาบัติสามคือ ยินดีการจับต้องอวัยวะใต้รากขวัญลงมาเหนือหัวเข่าขึ้นไปต้องอาบัติปาราชิกหนึ่ง ยินดีการจับต้องอวัยวะเหนือรากขวัญขึ้นไปใต้หัวเข่าลงมาต้องอาบัติทุลใจหนึ่ง ยินดีการจับต้องของเนื่องด้วยกาย ต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณีผู้กำหนัดยินดีการเคล้าคลึงด้วยกายของบุรุษบุคคลผู้กำหนัดต้องอาบัติสามเหล่านี้ ถามว่าภิกษุณีผู้ปกปิดโทษปกปิดโทษไว้ต้องอาบัติเท่าไหร่ ตอบว่า ภิกษุณีผู้ปกปิดโทษปกปิดโทษไว้ต้องอาบัติสามคือ รู้อยู่ ปกปิดธรรมมีโทษถึงปาราชิกต้องอาบัติปาราชิกหนึ่ง มีความสงสัยปกปิดต้องอาบัติทุลใจหนึ่ง ปกปิดอาจารวิบัติต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณีผู้ปกปิดโทษปกปิดโทษไว้ต้องอาบัติสามเหล่านี้ ถามว่าภิกษุณีผู้ประพฤติตามพระอริ t ะผู้ถูกสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันยกวัด ไม่สละกรรมเพราะสวดสมนุภาสครบสามจบ ต้องอาบัติเท่าไหร่ ตอบว่า ภิกษุณีผู้ประพฤติตามพระอริ t ะผู้ถูกสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกัน ยกวัด ไม่สละกรรมเพราะสวดสมนุภาสครบสามจบ ต้องอาบัติสามคือ จบญัตติเป็นทุกกฎหนึ่ง จบกรรมวาจาสองครั้งเป็นทุลใจหนึ่ง จบกรรมวาจาครั้งสุดต้องอาบัติปาราชิกหนึ่ง ภิกษุณีผู้ประพฤติตามพระอริ t ะผู้ถูกสงฆ์พร้อมเพรียงกันยกวัด ไม่สละกรรมเพราะสวดสมนุภาสครบสามจบต้องอาบัติสามเหล่านี้ ถามว่าภิกษุณีผู้ยังวัตถุที่แปดให้บริบูรณ์ต้องอาบัติเท่าไหร่ ตอบว่าภิกษุณีผู้ยังวัตถุที่แปดให้บริบูรณ์ต้องอาบัติสามคือ อันบุรุษกล่าวว่า จงเดินไปยังห้องชื่อนี้แล้วเดินไปต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง พอล่วงเข้าหัตถบาทของบุรุษต้องอาบัติทุลใจหนึ่ง ยังวัตถุที่แปดให้บริบูรณ์ต้องอาบัติปาราชิกหนึ่ง ภิกษุณียังวัตถุที่แปดให้บริบูรณ์ต้องอาบัติสามเหล่านี้ ปาราชิกจบ สังฆาทิเสสกัน คำถามและคำตอบ อาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุณีผู้กล่าวให้ร้ายก่อคดีขึ้นต้องอาบัติสามคือ บอกแก่คนคนเดียวต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง บอกแก่คนที่สอง ต้องอาบัติทุลใจหนึ่ง คดีถึงที่สุดต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง หมายเหตุ วัตถุที่8คือภิกษุณีทอดกายเพื่อประโยชน์แก่บุรุษนั้นเพื่อประสงค์จะเสพอสัทธรรม ดูข้อพระวินัยปิฎกเล่ม3หน้า30ภิกษุณีรับหญิงโจรให้บวชต้องอาบัติสามคือ จบญัตติเป็นทุกกฎหนึ่ง จบกรรมวาจาสองครั้งเป็นทุลใจหนึ่ง จบกรรมวาจาครั้งสุดต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง ภิกษุณีไปสู่ละแวกบ้านแต่ผู้เดียวต้องอาบัติสามคือ เดินไปต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง เดินล่วงเขตล้อมไปหนึ่งก้าวต้องอาบัติทุลใจหนึ่ง เดินล่วงเขตล้อมไปสองก้าวต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง ภิกษุณีไม่บอกกล่าวการกับสงฆ์ไม่รู้ฉันทะของคณะรับภิกษุณีผู้ซึ่งสงฆ์พร้อมเพรียงกันยกเสียจากหมู่แล้วตามธรรมตามวินัยตามสัตตุศาสตร์ให้เข้าหมู่ ต้องอาบัติสามคือ จบญัตติเป็นทุกกฎหนึ่ง จบกรรมวาจาสองครั้งเป็นทุลใจหนึ่ง จบกรรมวาจาครั้งสุดต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง ภิกษุณีมีความพอใจ รับของเคี้ยวก็ตามของฉันก็ตามจากมือของบุรุษบุคคลผู้มีความพอใจด้วยมือของตนแล้วฉัน ต้องอาบัติสามคือ รับไว้ด้วยตั้งใจจักเคี้ยวจักฉันต้องอาบัติทุลใจหนึ่ง ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำกลืนหนึ่ง รับน้ำและไม้ชำระฟันต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณีกล่าวว่า แม่เจ้าบุรุษบุคคลนั้นมีความพอใจก็ตามไม่มีความพอใจก็ตามจักทำอะไรแก่แม่เจ้าได้ เพราะแม่เจ้าไม่มีความพอใจ นิมนต์เถิดเจ้าข้า บุรุษบุคคลนั้นจะถวายสิ่งใดเป็นของเคี้ยวก็ตามของฉันก็ตามแก่แม่เจ้า ขอแม่เจ้าโปรดรับประเคนของสิ่งนั้นด้วยมือของตน แล้วเคี้ยวหรือฉันเถิด ดังนี้แล้วส่งไป ต้องอาบัติสามคือ รับประเคนด้วยตั้งใจจักเคี้ยวจักฉันตามคำของภิกษุณีนั้นต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ต้องอาบัติทุลใจทุกๆคำกลืนหนึ่ง ฉันเสร็จต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง ภิกษุณีผู้โกรธไม่สละกรรมเพราะสวดสมนุภาสครบสามจบ ต้องอาบัติสามคือ จบญัตติเป็นทุกกฎหนึ่ง จบกรรมวาจาสองครั้งเป็นทุลใจหนึ่ง จบกรรมวาจาครั้งสุดต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง ภิกษุณีผู้ถูกตัดสินให้แพ้ในอธิกรณ์เรื่องหนึ่ง โกรธไม่สละกรรมเพราะสวดสมนุภาสครบสามจบ ต้องอาบัติสามคือ จบญัตติเป็นทุกกฎหนึ่ง จบกรรมวาจาสองครั้งเป็นทุลใจหนึ่ง จบกรรมวาจาครั้งสุดต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง ภิกษุณีหลายรูปผู้คลุกคลีกันอยู่ไม่สละกรรมเพราะสวดสมนุภาสครบสามจบ ต้องอาบัติสามคือ จบญัตติเป็นทุกกฎหนึ่ง จบกรรมวาจาสองครั้งเป็นทุลใจหนึ่ง จบกรรมวาจาครั้งสุดต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง ภิกษุณีผู้สั่งว่า แม่เจ้าทั้งหลาย พวกท่านจงอยู่คลุกคลีกันเถิดอย่าอยู่ต่างหากกันเลย ไม่สละกรรม เพราะสวดสมนุภาสครบสามจบ ต้องอาบัติสามคือ จบญัตติเป็นทุกกฎหนึ่ง จบกรรมวาจาสองครั้งเป็นทุลใจหนึ่ง จบกรรมวาจาครั้งสุดต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่ง สังฆาทิเศษจบ นิสสัคคิยปาจิตติยกัณฑ์ คำถามและคำตอบอาบัติในนิสสัคคิยปาจิตตี ภิกษุณีทำการสั่งสมบาตรต้องอาบัติตัวหนึ่งคือนิสสัคคิยปาจิตตี ภิกษุณีอธิษฐานอกาลจีวรว่าเป็นกาลจีวร แล้วให้แจกกันต้องอาบัติสองคือ ให้แจกเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อแจกแล้ว เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีแลกเปลี่ยนจีวรกับภิกษุณีแล้วชิงเอาไป ต้องอาบัติสองคือ ชิงเอาไปเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อชิงเสร็จแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีขอสิ่งของอย่างอื่นแล้วขอสิ่งของอย่างอื่นอีกต้องอาบัติสองคือ กำลังขอเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ขอเสร็จแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายของสิ่งอื่นแล้วให้จ่ายของสิ่งอื่นอีก ต้องอาบัติสอง คือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้จ่ายแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายของอย่างอื่นด้วยบริขารของสงฆ์ที่เขาถวายไว้เพื่อประโยชน์อย่างอื่นเจาะจงของอย่างอื่นต้องอาบัติสองคือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้จ่ายแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายของอย่างอื่นด้วยบริขารของสงฆ์ที่เขาถวายไว้เพื่อประโยชน์อย่างอื่น เจาะจงของอย่างอื่นที่ขอมาเอง ต้องอาบัติสองคือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้จ่ายแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายของอย่างอื่นด้วยบริขารของคนหมู่มากที่เขาถวายไว้เพื่อประโยชน์อย่างอื่น เจาะจงของอย่างอื่น ต้องอาบัติสองคือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้จ่ายแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายของอย่างอื่นด้วยบริขารของคนหมู่มากที่เขาถวายเพื่อประโยชน์อย่างอื่น เจาะจงของอย่างอื่นที่ขอมาเอง ต้องอาบัติสองตัวคือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้จ่ายแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายของอย่างอื่นด้วยบริขารของบุคคลที่เขาถวายไว้เพื่อประโยชน์อย่างอื่น เจาะจงของอย่างอื่นที่ขอมาเอง ต้องอาบัติสองคือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้จ่ายแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายผ้าห่มหนาราคาเกินกว่า5 กังสะเป็นอย่างยิ่ง ต้องอาบัติสองคือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อให้จ่ายเสร็จแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้จ่ายผ้าห่มบางราคาเกินกว่า2 กังสะกึ่งเป็นอย่างยิ่ง ต้องอาบัติสองคือ ให้จ่ายเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อจ่ายให้เสร็จแล้วเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีหนึ่ง นิสสัคคิยปาจิตตีจบ ปาจิตติยกัณฑ์ คำถามและคำตอบ อาบัติในลสุนวรรคที่ 1 ภิกษุณีฉันกระเทียมต้องอาบัติสองคือ รับประเคนด้วยตั้งใจว่าจักฉัน ต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำกลืนหนึ่ง ภิกษุณีให้ถอนขนในที่แคบ ต้องอาบัติสองคือ ให้ถอนเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้ถอนเสร็จแล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีใช้ของลับกระทบกัน ต้องอาบัติสองคือ กำลังทำเป็นทุกกฎในประโยค เมื่อทำแล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีใช้ท่อนยางเกลี้ยง ต้องอาบัติสองคือ กำลังใช้เป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีใช้น้ำชำระให้สะอาดลึกเกินสองข้อองคุลีเป็นอย่างยิ่งต้องอาบัติสองคือ กำลังใช้เป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อใช้แล้วต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ภิกษุณีบำรุงภิกษุผู้กำลังฉันด้วยน้ำฉันด้วยการพัดต้องอาบัติสองคือ ยืนอยู่ในหัตถบาทต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ยืนพ้นหัตถบาทต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณีขอข้าวเปลือกสดมาฉันต้องอาบัติสองคือ รับประเคนด้วยตั้งใจว่าจักฉันต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกคำกลืนหนึ่ง ภิกษุณีเทอุจจาระก็ดีปัสสาวะก็ดี น้ำลายก็ดี หยากเยื่อก็ดี ของเป็นเดนก็ดีที่ภายนอกฝา ต้องอาบัติสองคือ กำลังเทเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อเทแล้วต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ภิกษุณีเทอุจจาระก็ดี ปัสสาวะก็ดี น้ำลายก็ดี หยากเยื่อก็ดี ของเป็นเดนก็ดี รดบนของเขียวสด ต้องอาบัติสองคือ กำลังเทเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อเทแล้วต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ภิกษุณีไปดูฟ้อนรำก็ดี ขับร้องก็ดี ประโคมก็ดีต้องอาบัติสองคือ กำลังไปต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ยืนอยู่ในที่ใดมองเห็นหรือได้ยินต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ลสุนวรรคที่ 1จบ คำถามและคำตอบ อาบัติในรัตตันทการวรรค ที่ 2 ภิกษุณียืนร่วมกับบุรุษในเวลาค่ำคืนไม่มีประทีปส่อง1 ต่อ 1ต้องอาบัติสองคือ ยืนอยู่ในหัตถบาทต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ยืนพ้นหัตถบาทต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณียืนร่วมกับบุรุษในโอกาสอันกำบัง1 ต่อ 1ต้องอาบัติสองคือ ยืนอยู่ในหัตถบาทต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ยืนพ้นหัตถบาทต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณียืนร่วมกับบุรุษในที่แจ้ง1 ต่อ 1ต้องอาบัติสองคือ ยืนอยู่ในหัตถบาทต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ยืนพ้นหัตถบาทต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณียืนร่วมกับบุรุษในถนนก็ดีในตรอกตันก็ดี ในทางสามแพร่งก็ดี1 ต่อ 1ต้องอาบัติสองคือ ยืนอยู่ในหัตถบาทต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ยืนพ้นหัตถบาทต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ภิกษุณีเข้าไปสู่สกุลในเวลาเช้า นั่งบนอาสนะแล้วไม่บอกลาเจ้าของกลับไป ต้องอาบัติสองคือ ก้าวเท้าที่หนึ่งล่วงพ้นชายคาไปต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง ก้าวเท้าที่สองต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีเข้าไปสู่สกุลในเวลาหลังภัตตาการไม่บอกเจ้าของแล้วนั่งบนอาสนะ ต้องอาบัติสองคือ กำลังนั่งเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อนั่งแล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีเข้าไปสู่สกุลในเวลาวิกาลไม่บอกเจ้าของ ลาดเองก็ดีให้ลาดก็ดีซึ่งที่นอนแล้วขึ้นนั่งต้องอาบัติสองคือ ขึ้นนั่งเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อขึ้นนั่งแล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้ภิกษุณีรูปอื่นโพลธนาด้วยเรื่องที่ถือผิดเข้าใจผิด ต้องอาบัติสองคือ ให้โพลธนาเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อให้โพลธนาแล้วต้องอาบัติปาจิตตี ภิกษุณีแช่งตนก็ดีผู้อื่นก็ดีด้วยนรกก็ดี ด้วยพรหมจรรย์ก็ดี ต้องอาบัติสองคือ กำลังแช่งเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อแช่งแล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีประหัตประหารตนแล้วร้องไห้ต้องอาบัติสองคือ ประหัตประหารแล้วร้องไห้ต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ประหัตประหารแต่ไม่ร้องไห้ต้องอาบัติทุกกฎหนึ่ง รัตตันทการวรรคที่ 2จบ คำถามและคำตอบ อาบัติในนหานวรรคที่ 3ภิกษุณีเปลือยกายอาบน้ำต้องอาบัติสองคือ กำลังอาบเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง อาบเสร็จต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีให้ทำผ้าอาบน้ำฝนเกินประมาณต้องอาบัติสองคือ ให้ทำเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อให้ทำแล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีเลาะเองก็ดีให้ผู้อื่นเลาะก็ดี ซึ่งจีวรของภิกษุณีแล้วไม่เย็บ ไม่ทำการขวนขวายเพื่อให้เย็บ ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือปาจิตตี ภิกษุณีผลัดเปลี่ยนผ้าสังฆาติอันมีกำหนด5 วันให้เกินไป ต้องอาบัติตัวหนึ่งคือปาจิตตี ภิกษุณีใช้จีวรสับเปลี่ยนต้องอาบัติสองคือ กำลังใช้เป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อใช้แล้วต้องอาบัติปาจิตตีหนึ่ง ภิกษุณีทำลาภคือจีวรของหมู่ให้เป็นอันตราย ต้องอาบัติสองคือ กำลังทำเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อทำแล้วต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ภิกษุณีห้ามการแจกจีวร อันเป็นไปโดยชอบธรรม ต้องอาบัติสองคือ กำลังห้ามเป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อห้ามแล้วต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ภิกษุณีให้สมณะจีวรแก่ชาวบ้านก็ดี ปริพาชกก็ดี ปริพาชิกาก็ดี ต้องอาบัติสองคือ กำลังให้เป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อให้แล้วต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ภิกษุณียังสมัยจีวรกาลให้ล่วงไป ด้วยหวังจะได้จีวรอันไม่แน่นอน ต้องอาบัติสองคือ ให้ล่วงไป เป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง ให้ล่วงไปแล้ว ต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง ภิกษุณีห้ามการเดาะกฐิน อันเป็นไปโดยชอบธรรม ต้องอาบัติสองคือ กำลังห้าม เป็นทุกกฎในประโยคหนึ่ง เมื่อห้ามแล้ว ต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่ง นหานวรรคที่ 3 จบ